สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ไหนบำรุงถั่วหน่อยสิ อันนี้ เป็นถั่วฝักยาวที่เราทำคลิปไปย้อนไปดูได้ที่ เราบอกว่าปลูกถั่วฝักยาวสไตล์ชฎาพร นะ อยากให้ทุกคนไปย้อนดูว่าเราทำยังไง เนี่ยกระถางเนี่ยเราจะใช้น้ำหมัก คือใช้น้ำหมักเศษอาหารเทลงไปแล้วเอาดินกลบ เสร็จแล้วก็เอาเม็ดของถั่วฝักยาวมาวางไว้ อันนี้คือรอด หอยทากมาได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาบำรุงเขาต่อด้วยเปลือกไข่ แต่ต้องดูแลดีๆนะจ๊ะทุกคน คือถ้าใช้พวกน้ำหมักหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถช่วยไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะ อันนี้เรา ใช้เพียวๆ หลายคนอาจจะกลัวว่าใช้เพียวๆอาจจะตายได้ ไม่ตายหรอกจ้ะ มันไม่ได้เป็นกรด นะเอาล่ะเติมความแข็งแรงเพิ่มให้หน่อย แล้วก็หลายคนก็ยังไม่รู้ว่า ถั่วฝักยาวโอ้โหกลิ่นแรงดีจริงๆเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลิ่นมันจะแรงๆเขาปักชำได้ กิ่งนี้คือกิ่งที่ตัดปักชำเห็นไหมจ๊ะ ส่วนที่ อีกกิ่งหนึ่งที่ตัดปักชำเราย้ายมานี่แล้ว จากคลิปที่เราพาชมสวนน่ะเราย้ายมาตรงนี้นะ ที่เราถกมาให้ดูแล้วติดรากอ่ะนี่เป็นยอดของถั่วฝักยาวที่สามารถตัดกิ่งปักชำได้ คือหลายคนทำแล้ว หลายคนยังไม่ได้ลอง มือมาหัดปลูกก็ยังไม่ได้ลอง เนี่ย เอาเนี่ยตัดแล้วทิ่มลงดินเลย นี่นะตัดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จิ้มลงดิน เราก็จะได้อีกหนึ่งต้น จริงๆเพาะไว้หลายต้นนะโดนหอยทากกินไปนะอันนี้เหลือไว้แข็งแรงดีมากเลย เห็นไหม สองต้นนี้ แข็งแรง อันนี้เป็นกิ่งที่ปักชำอันนี้ติดแล้วนะ ทีนี้เราก็บำรุงหน่อย เอาเนี่ยมา เพิ่มธาตุอาหาร เพิ่มแคลเซียมหน่อย นะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยเปลือกไข่เนี่ย เวลาโดนความร้อนเขาจะมีกลิ่นกำมะถัน จะมีกลิ่นกำมะถันที่พวก มดแมลงเขาไม่ชอบอยู่แล้ว โดนความร้อนคือโดนแสงแดดอะ ใครจะเอาไปคั่วๆก็ได้ ใครไม่มีเปลือกไข่ก็ปูนขาวโดโลไมต์ก็ได้ ปูนขาวโดโลไมต์เขาก็ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหาร ให้กับต้นพืช แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเลย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่างยนพักแม่และค้างสวงสลางเต็งตึง โหติดดกดีจริงๆเลยนะ นะ ดูแลเป็นแล้วหลายคนก็ ผจญกับเพลี้ยอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลดีๆใบเยอะ ใบเยอะเด็ดออกก็ได้ นะจ๊ะทำปุ๋ยได้เลย สามารถทำปุ๋ยได้ โยนหมกไว้แถวไหนก็ได้ตรงนี้เราโรยนั่นไว้ เนี่ย โรย แมงลักไว้เราชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละนะจ๊ะทุกคน นี่เอาฝาปิดก่อนนะจ๊ะ ฮันนั่นแน่ ตาเอ๋ กินอะไรอ่ะ ฮะ พี่หอย จับไปแกงคั่วหอยขมซะหน่อยเอ้ยแกงคั่วหอยทากอร่อยนะเราเคยทำกินแล้ว แต่มันล้างเมือกเนี่ย คือ อร่อยจริงๆคือเขากินพืชกินซากพืชเนี่ยเขาก็สะอาดดี ทีนี้กว่าจะล้างเมือกออกนี่หลายรอบมาก สารส้มเกลือ น้ำส้มสายชูโอ้โหแต่อร่อย เนื้อเขาจะหนุบหนุบหนึบหนึบ เหมือนกับหอยโข่งอ่ะ เหมือนกับหอยโข่งอ่ะ อร่อยดี ทีนี้เขาไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าค่อนข้าง คือทำความสะอาดเมือกเขาเนี่ยค่อนข้าง ยากกว่าจะได้กิน อ่ะปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะเห็นแล้วน้ำลายหก <laughs> เอาไปก็กัน <laughs> เห็นหอยทากน้ำลายหก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ชะตาชีวิตขาดแล้วนั่นแหละ <laughs> เคยเห็นว่าแต่ต่างประเทศเขาจะมีแบบภัตตาคาร หอยทากย่างเนย ใช่ไหมขึ้นห้างเลยเขาเลี้ยงเขาทำฟาร์มเลี้ยงเลยอ่ะ ประเทศฝรั่งเศสเขานิยมกินมากเลย อร่อยอะลองดูสิ ไม่ลองไม่รู้หรอกต้องลอง เราเห็นเขากินกินทำคลิปกินกินกินลองมั่งพอลองมั่งติดใจเฮ้ยเราไปแกงคั่วอร่อยหลายคนก็เอาไปย่าง แซ่บแซ่บ เนี่ย เวลาดูแลดีๆนะ สุขภาพเขาก็จะดีแบบนี้แหละ อีก เดี๋ยวเราก็จะได้กินนะโหติดดอกติดฝัก ดีจริงๆเลย เห็นนะ ระวังเรื่องเพลี้ยอ่อนนะจ๊ะทุกคน ถือว่าสุขภาพดีมากนะต้นถั่วต้นนี้ ถึงแม้จะโดนหอยทากกินไป หลายต้นอยู่เพราะว่าเราเพาะไว้หลายเม็ด แล้วก็ขึ้นดีดี พามาให้ดูเฉยๆหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมวิธีการดูแลต้นถั่วฝักยาวให้ติดดอกออกผล โดยที่ไม่มีแมลงรบกวน มันมีหลายวิธีไง ของเราก็ใช้วิธีนี้แหละ คือพวกน้ำหมักเศษอาหารเนี่ย พยายามใส่น้ำหมักเศษอาหาร บำรุงด้วยน้ำหมักเศษอาหารถ้าใครไม่เข้าใจก็เอา1แก้วกาแฟนะ กรองเอาน้ำหมักเศษอาหาร1แก้วกาแฟ แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยเอา1แก้วกาแฟเทเข้าไปในนี้ แล้วรดได้ทุก3วัน คือเขาไม่ชอบกลิ่น มดแมลงไม่ชอบกลิ่นของพวกน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักผลไม้อะไรแบบนี้ ที่สำคัญนะอย่าเผลอ ต้องดูแลดีๆเพราะพวกเราปลูกผักแบบปลอดสาร เข้าใจใช่ไหม ถ้าปลูกผักแบบปลอดสารแล้วอย่าเผลอ นี่แหละ เราไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถั่วฝักยาวเนี่ยถ้าเป็นเกษตรส่งออกเขาจะต้องควบคุมการผลิตของเขาด้วยการ ใช้สารเคมีฉีดพ่น นะ เพื่อให้ได้มาตรฐานในการส่งออกเพราะฉะนั้นพวกเราอ่ะถ้าจะซื้อมากินก็ต้องล้างหลายๆรอบหน่อย ล้างให้มันดีๆล้างมันแบบต้องล้างแบบหลายๆรอบอ่ะ เพื่อที่จะให้เราปลอดภัย ร่างกายไม่สะสมสารพิษ ต้องดูแลให้ดี เข้าใจใช่ไหม ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แหละ นี่เดี๋ยวเราก็จะจัดระเบียบเขาหน่อย ให้เขาแบบ อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข เราจะจัดระเบียบให้เขา เดี๋ยวกันต้องดึงตรงนู้นดึงตรงนี้มาเวลาถ่ายคลิปอะถ่ายคลิป มันก็จะได้เห็นว่า ดกดกจริงๆถ้าลากมาได้เดี๋ยวโหยังดกเลยเนี่ยถ้าลากตรงนู้นตรงนี้มาให้เขามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อในวิธีการดูแลของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันไป มันมีหลายแบบที่ สามารถดูแลต้นพืชผักสวนครัว ปลอดสารพิษเนี่ย ของเราอาศัยน้ำหมักนี่แหละดีที่สุด อาศัยน้ำหมักเนี่ยกลิ่น คือเอาน้ำหมัก หมักไว้ในกระถางก่อน แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ผักมาจิ้มชอบกินอะไรชอบปลูกอะไรก็นั่นแหละ ปลูกเลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆ <coughs> เสมหะเยอะ ที่ชอบทำสวนลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา คนรักการปลูก ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องไปสนใจอะไรใดทั้งสิ้น เดี๋ยวช่องมันจะลอยตัว ยิ่งคลิปเยอะช่องลอยตัว เห็นเหรียญขึ้นแล้วเราก็รู้สึก ดีขึ้นมาหน่อยอ่ะมีแรงขยันทำงาน แต่ถ้าเคืองตาเจ็บตาก็ต้องหยุด นะจ๊ะ พักดูแลสุขภาพ ไปแล้ว แค่นี้นะ